อ่ะมาครับวันนี้รถเข้าใหม่อีก หนึ่งคันเนาะจริงๆสองคันมีคันนี้ด้วยแต่เดี๋ยวเรารีวิวคันนี้กันก่อนดีกว่าอ่า ตัวนี้ในอยู่ในราคา สี่แสน บาท อินวอยนะ อินวอยแต่ก็ถ้าใครอยากทำทะเบียนก็เพิ่มอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท รวมเป็น ห้าแสนห้าหมื่น บาท ตัวนี้สเปคเป็นยังไงเดี๋ยวผมพามาดูกันครับผม อ่ะมาเจอกับคันนี้เลยเนาะอ่ะ Hino S เจ็ดร้อย ที่เป็นหัวสูง มาเลยนะอ่ะหัวสูงดียังไงอ่ะก็ เราไม่ต้องไปนั่งใส่หมวกละ แล้วก็พื้นที่ภายในของหมวกเนี่ยก็จะอยู่ในหัวด้วยเราสามารถยืนได้เลยนะหรืออยู่อาศัยขับทางใกล้ก็จะดี อ่าประมาณนี้เพิ่มเติมมีนี่ด้วยปีก ปีกของตัวรถ อ่าปีกมาเลยนี่ ปีกมีข้างๆสองข้างเลยนะก็ สวยงามเนาะอ่าช่วยแอโรไดนามิกไหมก็น่าจะน่าจะช่วยละมั้งอ่าก็มากันต่อกับตัวรถนะครับก็สิบสองล้อแท่นเตี้ยตัวนี้มาเป็นตัวยูโรสี่ อ่า ก็ดูจากขากระจกฝั่งนู้นอ่าขากระจกฝั่งนู้นอ่าก็ จะมาเป็นไม่ใช่กระจกอยู่ข้างประตูนะครับส่วนตัวเครื่องก็มาเป็น อี สาม ซี เกียร์ธรรมดาอุ้ยมีนี่ด้วย ตัวบันได อ่ามีบันไดติดมาด้วยนะอ่าบันไดหายากอยู่บันไดที่เป็นญี่ปุ่นแท้ก็จะสามารถบิดตรงนี้ได้อ่าแล้วก็ดึงออกมาอ่า เวลาปีนขึ้นก็จะปีนง่ายกว่าปกติ แล้วก็เวลาเก็บก็จะไม่ ไม่เลยอะไรเขาเรียกอะไร ไม่กินที่ละกันนี่ก็จะกดเข้าไปได้บิดกลับเข้าไปก็จะแนบกับตัวรถ ได้ง่ายๆเลยอ่า ให้ดูตัวเครื่องอ่าเครื่องที่เป็น อี สาม ซี ตัวนี้ก็มาเป็นตัวเทอร์โบที่เป็นไฟฟ้าเรียบร้อย เกียร์ก็มาเป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดานะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแหนบ ด้านหลังก็มาเป็นตัวของถุงลมเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูคัสซีกัน ถ้าคัสซีจะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะด้านหลังช่วงล่างที่เป็นถุงลมเนี่ยก็มาเป็นสองเพลาเลยนะครับ อ่าแล้วก็กระทะล้อของตัวยูโรสี่เนี่ยก็มาเป็น สิบเก้าจุดห้า นะอ่ามาเป็น สิบเก้าจุดห้า อ่ะแล้วก็มาฝั่งนี้เนาะตัวมาเป็นถุงลมนะครับเบรกลมเรียบร้อยอ่า ให้ดูไล่ไปเรื่อยๆสำหรับตัวยูโรสี่เนี่ยกล่องคุมเขาจะอยู่ตรงนี้นี่ กล่องเบรกกล่องลมเขาจะอยู่ตรงนี้สองกล่องอ่า กล่องป๊อกแป๊กติดเขาก็อยู่ตรงนี้นี่ มีตรงนี้ด้วยอ่าแล้วก็มีตัวรีทาร์ดเหมือนกัน ตรงนี้มีนิดนึงนี่ เก็บได้ไม่เป็นไรสีพองอย่างเดียวไม่ถึงกับทะลุนะครับตรงนี้ มีอะไรอีกไหมอ่า เรามาดูภายในหัวกันดีกว่า อ่ามาดูฝั่งนี้อ่าเปิดประตูง่ายกว่า อ่ะนี่เป็นภายในที่เป็นหัวสูงอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเนาะก็ภายในจะค่อนข้างสูง มาเลยอ่ะ นี่ ภายในจะค่อนข้างสูง อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นตัวปิดแผ่นหลังเครื่องนะอ่าแล้วก็อันนั้นเป็นฝาครอบรังแบต อ่า ที่เป็นยูโรสี่ก็จะ เป็นจอธรรมดาอยู่ยังไม่ใช่ดิจิตอลแบบเต็มเหมือนพวกของตัวยูโรห้านะนี่ พวงมาลัยก็ไม่ได้ขาดนะตัวเบาะมียุบบ้างนิดหน่อยอ่าเกียร์ก็เป็นเจ็ดเกียร์ธรรมดานี่ตัวคันเกียร์ของเขา นี่มีรีโมทฝาหายไปหน่อยหนึ่งนี่ฝาฝาถุงลม หายไปหน่อย ตัวคอนโซลโดยรวมดูค่อนข้างโอเคนี่ ตัวคอนโซลโดยรวมค่อนข้างโอเคนะ อ่า ไม่ได้ไม่ได้แตกหักอ๋ออันนี้หายนี่หาย เดี๋ยวต้องมาหามาใส่ให้ อ่าแล้วก็หัวสูงเขาจะมีตรงนี้มาเพิ่มเติมเนาะเอาไว้ใส่ของนี่ครับ สามารถใส่ของเพิ่มเติมได้นิดหน่อยนะอ่า แล้วก็บังแดดเขาจะมาอยู่ตรงนี้นี่บังแดดของเขา อืม นี่แหละ โดยรวมคร่าวๆเนาะสำหรับ ตัวคันนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับกับคันที่เป็นสีฟ้าตัวนี้เนาะไอ้สีน้ำเงินสิเนาะก็อยู่ในราคารวมทะเบียนอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับก็ เป็นสเปคตัว สิบสอง ล้อที่เป็นแท่นเตี้ยเครื่อง อี สิบสาม เกียร์ธรรมดาแล้วก็ได้มาเป็นหัวสูงหน้าแหนบหลังถุงลมนะครับก็ยังไงถ้าใครสนใจรถญี่ปุ่นแบบนี้นะครับก็ติดต่อได้นะครับที่เฮี้ยงเจริญยนต์จำกัดนครปฐมครับผม